ไปต่อกันที่เรื่องราวของสกู๊ปดีกว่านะจ๊ะปิดท้ายเบรกนี้กับสกู๊ปสุดพิเศษเลยนะครับที่ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองกับเรื่องราวของความรักในวงการบันเทิงนั่นเองนะครับเพราะว่าก็มีหลายต่อหลายคู่เนี่ยนะฮะที่ตบเท้าแต่งงานกันไปนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มีอีกหลายคู่เหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
ที่ยังไม่ตกลงปรงใจจะแต่งงานกันสักทีทั้งที่คบกันมาก็นาน แต่ก็เหมือนดูมีทีท่าว่าจะเร็วๆนี้นี่แหละเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่านะครับว่าที่สะใภ้หรือลูกเขยซุปตาเนี่ยจะมีใครกันบ้างอ่ะไปดูกันครับ
แหมต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองเรื่องความรักของเหล่าซุปตาจริงๆ เพราะก็มีหลายคู่ที่จ่อเรียงคิวเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปแล้วหลายคู่รักด้วยกัน แต่วันนี้ EFM on TV ขอมาจับตามองคู่รักซุปตาอีกหลายคู่ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นว่าที่เขยและสะใภ้ขอบอกว่าผ่านด่านทั้งครอบครัวและอุปสรรคกันมา จนแสดงให้ใครต่อใครเห็นว่าฉันรักจริงหวังแต่งนะจ๊ะ จะมีใครกันบ้างไปติดตามกันเลย ประเดิมรักแรกกับคู่นี้ที่ประกาศแต่งงานกันไปแล้ว รอแค่วันสวมแหวนและจับมือใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในกลางปีหน้าเท่านั้นแหละสำหรับซีศิวัฒน์และเอมมี่กลิ่นประทุม ขอบอกว่าคู่นี้อุปสรรคไม่อาจขวางกั้นจริงๆ เพราะระยะหลังที่ถึงแม้จะมีเรื่องราวทำให้ความรักต้องสั่นคลอนอยู่เรื่อยๆ คู่นี้เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า คนเนี้ยตัวจริงของกันและกัน คนอื่นไม่เกี่ยว แถมสาวเอมมี่ก็ยังยืนหยัดอยู่ข้างๆตลอด แม้ในวันที่หนุ่มซีมีปัญหา หรือรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่คุณแม่จากไป ที่เห็นรัก happy ending ขนาดนี้ เพราะคู่นี้เขาก็ใช้ความเข้าใจมาดูแลซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะ ส่วนคู่นี้ไม่ว่าจะตกเป็นข่าวกี่ครั้งก็ยังรักเหนียวแน่นสำหรับพระเอกหล่อหุ่นล่ำอ้ำอธิชาติและนัทมีเรีย ถึงแม้ว่าคู่นี้อายุของฝ่ายหญิงจะมากกว่าก็ไม่เป็นปัญหา นอกจากนี้แม้ว่าจะมีข่าวลือว่าพระเอกปากแดงอย่างหนุ่มอ้ำคบสาวนัทบังหน้าที่จริงแล้วชอบผู้ชายมากกว่า เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของคู่นี้ลดลงหรือสั่นคลอนเลยแม้แต่น้อย มีแต่จะรักกันเพิ่มขึ้น จนทำเอาแฟนๆต่างอิจฉาไปตามๆกันมาแล้ว กับคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปอย่าง 6213 Dance Fever ที่หนุ่มอ้ำก็จัดเซอร์ไพรส์หอบดอกไม้ช่อโตไปแสดงความยินดี เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆทั้งฮอกันเลยทีเดียว แถมยังจูงมือกันไปต่างประเทศมาก็หลายครั้ง ไม่รู้ว่าซ้อมฮันนีมูนหรือเปล่า แต่ที่สำคัญที่สุดความดูแลเอาใจใส่ของหนุ่มอ้ำชนะเลิศจริงๆค่ะ เพราะพระเอกหนุ่มคนนี้ไม่ได้รักแค่หวานใจ แต่รักแม่ของสาวนัทที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย คอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอ รักเดียวใจเดียว และรักครอบครัวของกันและกันแบบนี้ ก็นับวันรอว่าที่ลูกเขยกันได้เลย จริงไหมล่ะจ๊ะนัทอ้ำ คู่รักนักบุญคู่นี้ไม่พูดถึงคงจะไม่ได้ เพราะก็ลงล็อกแบบความแตกต่างที่ลงตัวของนางเอกสาวแพนเค้กและสารวัตรหมี เรื่องผ่านด่านคุณแม่หน่อยของสาวแพน สารวัตรหมีก็ผ่านฉลุยนะจ๊ะ เพราะเวลาไปไหนมาไหนก็ไปกันเป็นครอบครัว แถมสารวัตรหมียังคอยเที่ยวรับเที่ยวส่งตามติดประชิดตัวสาวแพนจนกลายเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวกันเลยทีเดียว เรียกว่าเจอแพนที่ไหนเจอสารวัตรหมีที่นั่น นอกจากเรื่องงานแล้วคู่นี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องควงกันไปทำบุญกันจริงๆ ขยันทำบุญและทำงานการกุศล ขอแอบกระซิบว่าคู่นี้เขาเข้านอกออกในบ้านกันและกันได้อย่างสบายจ้ะ เพราะต่างครอบครัวต่างก็ปลื้มว่าที่เขยและสะใภ้ของตัวเองเหลือเกิน แบบเนี้ยอีกไม่กี่อึดใจคงได้เห็นสาวแพนเตรียมตัวเป็นคุณหญิงใช่ไหมล่ะคะ อีกหนึ่งสาวว่าที่ลูกสะใภ้ใหญ่ของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์กับสาวสวยครบรสชมพู่อารยาเอฮาเกตก็ทั้งสวยเก่งฉลาดแถมยังเป็นนางเอกสาวสุดชิคจนเป็นตัวแม่แฟชั่นนิสต้าและล่าสุดก็ตั้งตัวเป็นเถ้าแก่เนี้ยกับแบรนด์เต้าหู้ไข่กระป๋องตาลูกสาว สมบัติเลิศเลยขนาดนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณแม่ของหนุ่มน็อตวิสรุตน่ะเอ็นดูขนาดไหนเพราะเวลาไปออกงานตอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่บอดี้การ์ดใจอย่างหนุ่มน็อตตามไปเฝ้าแล้วนะจ๊ะคุณแม่ของน็อตก็ตามไปให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างแบบนี้ก็คงจะถือเป็นคู่รักที่รอวันพร้อมและนับถอยหลังเร็วๆนี้อย่างแน่นอนมากันที่คู่รักสุดเลิฟของซุปตาสาวฮอตตลอดกาลอย่างอ้ำพัชราภากับไฮโซหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้านแอมพิธานที่ถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันจนเลิกรากันไปแต่เพราะคำว่ารักเลยอดใจไม่ไหวต้องหันกลับมาปรับความเข้าใจเกี่ยวก้อยกันอีกครั้งแถมยังควงกันไปเติมความหวานที่แดนประดิบพร้อมกับครอบครัวของสาวอ้ำส่วนหนุ่มแอมเองก็ดูแลทั้งหวานใจและครอบครัวเป็นอย่างดีเรียกว่าไฟเขียวชัวร์ฝั่งของสาวอ้ำก็ไม่น้อยหน้าเพราะหลังจากที่ไปงานแต่งงานเพื่อนสนิทของหนุ่มแอมสาวอ้ำก็ได้เจอกับครอบครัวของนักธุรกิจหนุ่มจนมีสายรายงานมาว่าทุกอย่างราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้ดีมากๆแหมก็คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันหรอกนะคะเหมือนที่มีคนดูดวงคู่รักคู่นี้ไว้ว่านี่แหละเนื้อคู่ของกันและกันจริงๆปิดท้ายกับคู่จิ้นมหาชนที่ขึ้นแท่นเป็นคู่รักซุปตาเบอร์หนึ่งที่มีแฟนคลับเชียร์ให้ลงเอยกันมากที่สุดเพราะนอกจากจะเป็นคู่รักคู่ขวัญในจอแล้วยังเป็นคู่จิ้นและคู่รักนักบุญของแฟนๆอีกด้วยสำหรับพระเอกหนุ่มแบรี่หรือ Nadech Kugimiya (Person) และนางเอกสาวคนสวยญาญ่าอุรัสยาถึงแม้ว่าคู่นี้จะยังปากแข็งว่าเป็นพี่น้องที่รักกันมากแต่ไม่รู้ทำไมมีเหตุต้องทำให้แฟนๆชวนคิดกันเหลือเกินเพราะระยะหลังคู่นี้ไม่ได้สนิทกันเองแล้วนะจ๊ะแต่มีแม่แก้วและแม่ปลาที่ก็สนิทกันจนหันมาเป็นสะพานให้ลูกชายและลูกสาวสุดที่รักเดินหน้าสร้างบุญสร้างกุศลทำกฐินใหญ่ที่รวมรายได้ทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่น้อยๆขึ้นหลักล้านกันเลยทีเดียวจนหลายคนจับตามองว่านี่จะเป็นการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันหรือเปล่าคุณแม่ต่างไฟเขียวให้กันและกันแบบนี้ก็ต้องคอยลุ้นคอยติดตามกันดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยแบบที่แฟนๆหวังไว้หรือเปล่านะ โอ้ยแต่ละคู่เรียกว่าทั้งน่ารักทั้งลงตัวแล้วก็น่าอิจฉาจริงๆกับว่าที่เขยและสะใภ้ซุปตาที่ก็ต้องคอยติดตามและจับตาดูว่าคู่ไหนจะก่อนคู่ไหนจะหลังเรียงคิวควงคู่เข้าประตูวิวาห์กันเมื่อไหร่ก็อย่าลืมบอก EFM on TV ทางนี้บ้างนะจ๊ะทุกคน
ผมเชียร์คู่สุดท้าย